โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็มีก๋วยเตี๋ยวเส้นปลานะครับผมนี่มี2รสชาติด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับเป็นรสชาติต้มยำกุ้งนะครับผมนี่เลยนะ เฮ้ย อันที่สองนะครับผมเป็นรสชาติเย็นตาโฟหม้อไฟนะครับผมนี่เลย ผมก็ไม่เคยกินนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปต้มแล้วเอามากินกันเลยนะครับผมไป
I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make it okay. When I see your monsters, I'll stand there so brave and chase them all away. In the dark, we stand apart, we never see that the things we need are staring right at us. You just wanna hide, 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 never show your smile, smile. Stand alone when you need someone, it's the hardest thing of all that you see are
นี่นะครับผมจะแยกเป็น2ถ้วยนะครับผม เพื่อดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแต่ละถ้วยนะ นี่ก็เครื่องปรุงนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ใส่ไปแล้วรสต้มยำกุ้งนะครับนี่ก็เป็นเย็นตาโฟหม้อไฟนะครับผม เครื่องปรุงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอ้โห ดูสิ มันแกะตรงไหนเนี่ย ตรงนี้วะ แม่นบอล อ๋อ ดูสิครับผม เย็นตาโฟหม้อไฟ เหมือนจะเป็นมันเป็นซอสมะเขือเทศหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ก็4 ทุ่มจะ5 ทุ่มแล้วนะครับกำลังหิวเลยพอดี ก็ จัดซะเลยครับผมท่านผู้ชม ก็จะมี พวกอะไรเนี่ย หอมอะไรนิดหน่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลยครับผมไป
And I will be here like you were for me. So just let me in. 'Cause I see your monsters, I see your pain.
โอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ดูหน้าตาเลย นี่ก็เป็นต้มยำกุ้งนะครับผมนี่ก็เป็นเย็นตาโฟนะครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ กินก็ ใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองชิมเริ่มจาก เย็นตาโฟก่อนเลยนะครับผม ทำไมมันไม่เหมือนปลาทาโร่แบบที่อยู่ในซองแบบเป็นขนมวะ มันเหมือนเส้นอะไรสักอย่างนะครับผมแต่ไม่ดูไม่เหมือนเส้นปลาเลยเดี๋ยว เรามาลองต้มยำกุ้งเลยนะครับผม มา ก็อร่อยนะครับผม แต่รสชาติมัน ไม่เหมือนปลาเลยไม่เหมือนเส้นปลาเลยครับผม มันก็เหมือนเส้นมันเหมือนเส้นอะไรสักอย่างอะครับผมกินต่อเลยครับผม ต้มยำกุ้ง ราคาก็ประมาณ40 กว่าบาทนะครับผม ผมสั่งซื้อมาครับ รสชาติก็เหมือนต้มยำกุ้งเหมือนเย็นตาโฟทั่วไปครับผมแต่มันเปลี่ยนแค่เป็นเส้นปลาทาโร่อย่างไรอย่างนี้นะครับผม ก็ผมก็รู้สึกว่า เส้นเนี่ยมันก็เหมือนไม่เหมือนเส้นปลาครับผม มันเหมือนเส้นอะไรสักอย่างนะครับผมแต่ ก็อร่อยดีนะฮะ กินง่ายด้วยครับคลิปนี้โอ้สบายเลย เดี๋ยวผมเรียกน้องผมมาชิมด้วยนะครับผม นี่เป็นเย็นตาโฟนะครับผม เป็นไงบ้างครับผม
เครื่องปลาเส้น
น้องผมบอกว่าเหมือนปลาเส้นเลยเหมือนปลาทาโร่เลยนะครับผมแต่ผมว่าทำไมมันไม่เหมือนวะ ลอง ต้มยำกุ้งดูครับผม เป็นไงบ้างครับผม
เส้นคือกันแต่ว่าแตกต่างกันแค่รสชาติ
เส้นเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกครับผมเส้นก็ แต่ผมบอกน้องผมบอกว่า เส้นเนี่ยมันเหมือนเส้นปลานะครับผมแต่ผมว่ามันไม่เหมือนนะ ผมว่ามันเหมือนเส้นอะไรสักอย่างอะครับผมส่วนรสชาติเนี่ยก็เหมือนเย็นตาโฟเหมือนต้มยำกุ้งทั่วไปนะครับผมโอเคน้องผมมันไปแล้วเดี๋ยวผมกินคนเดียวเลยแล้วกัน ขอโทษที่ทำให้หิวนะครับถ้าดูในตอนดึกๆนะครับผม แต่มันอร่อยจริงนะครับผมมันจะมีกุ้งตัวนี้น้อยที่เขา มากับ เครื่องปรุงมันนะครับผม
ยังบ่ทันได้กินอยู่
เดี๋ยวผมซดน้ำแบบ น่าอร่อยให้ดูนะครับผม นี่ ดูนะครับ ดู ซดน้ำแบบเสียงดังๆนะครับผมเย็นตาโฟครับ ต้มยำกุ้งครับผม เย็นตาโฟครับ อร่อยจริงๆ เดี๋ยวขอซดกินให้หมดก่อนนะครับ ก็หมดแล้วนะครับผมเหลือแต่น้ำเลย เดี๋ยวซดน้ำแซ่บๆครับผม โอ้ยเกือบสมัครนะครับ สมัครคืออะไรวะภาษากลางเขาเรียกอะไรวะ สมัคร แบบมันขึ้นดังอะครับผมบ้านผมเอิ้นสมัครนะแบบ <coughs> อะไรอย่างเงี้ยครับผม มันเรียกอะไรวะ โอ้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมคือมันสองถ้วยอิ่มครับผม เนี่ยต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้ย โอเคนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปกินแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกัน